เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ทายบ่ทันครับพี่น้อง เอาเจ้าพูนทรัพย์ออกมาซ่อมให้อาจารย์แหม่มครับผม หันกลับมาถึกแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ เจ้าพูนทรัพย์ ฝากถึงอาจารย์แหม่มเด้อเอามาเทศให้แล้วครับผม นี่แหละเจ้าพูนทรัพย์ครับผม มาแล้วอาจารย์ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยดีครับผม บ่ฮู้ว่าเป็นนกแม่นกผู้ครับผม เพราะว่าเขามาบ่ได้คู่เลย บินเขามาติดเลยครับผม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเสียลงให้เบิ้งโตครับผม รอสักครู่ สำนีละอาจารย์ความมันก็ดี ของเจ้าพูนทรัพย์ครับผม รอติดตามผลงานต่อไปครับผม